สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะฮะอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับวันนี้
สวัสดีครับ ครับผม
เด็ดจริงๆนะครับรุ่นนี้
เด็ดจริงๆครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเอเริ่มเลย
คันนี้ครับ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้าอ่า
หนึ่งจุดเก้า แอล ดีเอ นะครับราคาของรถรุ่นนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ
หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท
ใช่
คุ้มค่าคุ้มราคากับฟังก์ชันที่ได้นะครับ
คุ้มค่าราคานะฮะความพิเศษของเจ้ารถรุ่นนี้นะฮะก็คือ
ครับพี่
ตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้
อ่า
อ่าแล้วไฟหน้าเนี่ย
มาครบไฟตัดหมอก
มันจะเป็นเอ่อโปรเจคเตอร์
เป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หลอดไฮโดรเจนนะ
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็รุ่นนี้มันจะพิเศษกว่ารุ่น
อ่า ถ้าเป็นตัว S จะเป็นหลอดไฮโดรเจน
Space Cab ตัว S ที่เราขายดี
อ่าครับ
อ่าแต่รุ่นนี้เราก็มีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไป
ใช่ ผมผมเองก็ใช้ตัว
นะครับ
L D A อยู่ด้วยอ่า
แอลดี เอ อยู่อ่านะครับ อ่าสวยเลยนะครับ
สำหรับตัวนี้ มองข้างหน้าอาจจะไม่เห็นว่ามีความแตกต่างแต่ว่าคันนี้
อ่าเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแต่งนะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถรุ่นนี้เดี๋ยวเราทำแคมเปญตอนท้ายคลิปด้วย
อ่า ใช่ครับ อ่า
อ่านะครับเดี๋ยวเราน้องเอแจ้งเลยว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้าง
สำหรับคันนี้นะครับ
นี่
มากับแบบหล่อๆ สไตล์วัยรุ่นนะฮะ กับแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด พร้อมกับ
สี่ยี่แปด
ยางซูแม็กนะ
สีทอง
สีทองน้ำตาลไหมถ้าเรียกกันสายสายวัยรุ่นก็น้ำตาลไหมอ่า
อ่าเดี๋ยว ต้อง ดูใกล้ๆเลยนะฮะคือมันจะมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่ชอบรถที่ใส่ล้อแม็กสไตล์แบบนี้
ใช่ ผมเองก็ชอบแต่แต่ผมไม่ได้ใส่ลายนี้
นะครับ
ใส่ผิดลายไป
อ๋อ
ใส่ผิดลายไป
ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ซี อี สองแปดนะฮะสีทอง
อ่าฮะครับผม มากับยางรัดยางซูแม็กนะครับ
นะครับ ยาง ซูแม็ก
เบอร์สองหกห้าสี่สิบ
อ่า อ่า อาร์ สิบแปด
อ่าอาร์ สิบแปดนะครับ
นะครับ
ตัวนี้มากับ
คันนี้รู้สึกจะโหลดมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คันนี้โหลดจัดทรงมาเป็นหน้าสองหลังสี่สเต็ปวัยรุ่นท้ายต่ำนะท้ายลากท้ายลาก
หน้าสองหลังสี่ อ่าแล้วก็เรามีครอบดิสให้นะครับเป็นสีน้ำเงิน
ขอบคาลิเปอร์สีน้ำเงินแล้วก็
อ่าค่อนข้างสวยนิดนึง
น็อตล้อสีน้ำเงินนะครับ อ่าด้านหลัง
คันนี้โหลดอยู่ที่หน้าสอง
หน้าสองหลังสี่
หลังสี่
อ่า มาพร้อมกับรัดยางซูแม็ก
เดี๋ยวต้องถามก่อนสเต็ปนี้ทำไมวัยรุ่นทุกคันเนี่ยต้องหน้าสองหลังสี่เพราะเพราะว่า
หน้าสองหลังสี่คือตอนนี้สเต็ปวัยรุ่นคือจะไม่ได้เหมือนกับยุคก่อนที่ชอบรถหน้าลาดช่วงนี้เขาชอบรถแบบหน้าเชิดนิดนึง
อ่า อ๋อฮะ
นะครับคือรถสเต็ปหน้าสองหลังสี่เนี่ยมันจะได้ระนาบแบบที่ไม่ตรงเกินไปมันจะมีท้ายหย่อนนิดนึงนะครับ
มีจุดหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิดเป็นตัว แอล ดี เอ เนี่ยดูไฟท้าย
ไฟท้ายอ่ะไฟท้ายเป็น
อ่าเดี๋ยว
แอล อี ดี
ใช่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ
นี่ มันจะเป็นวงวงล้อวงล้อ แอล อี ดี เวลาเบรกตรงนี้นะครับผมอ่า
นี่ คันนี้นี่มีตัวค้ำท้ายด้วยนะฮะเป็นไทเท
ทำท้ายด้วยทำท้ายไทเทของกิจเลสซิ่งนะครับผม
อ่า ได้เดี๋ยว
อันนี้งานของพี่กิจ
คันนี้เราโหลดที่นี่เลยนี่เจ้าสำนักของเรา
นี่เลยครับ เจ้าสำนักนักแต่งนะครับผม
เค เอ็ม
เค เอ็ม Racing นะฮะหรือน้ำมนต์ของเรานั่นเองนะครับผม
อ่านะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงดีกว่านะฮะว่าตัว
ไปดูภายในครับ
แอล ดี เอ เนี่ย
ตัวแอลดีเอเนี่ย
เอ่อมันมีจุดที่มันเอ่อพิเศษนะครับว่าตัว S เนี่ยที่เราขายกันเนี่ย
คือจะบอกว่าพิเศษกว่าเยอะ
เอ่อมีอะไรบ้าง นะครับ
เยอะคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายสำหรับในตัวของ
อ่า
แอล ดี เอ นะครับจะมากับพร้อมกับ
อันนี้จะเป็นปุ่ม
ปุ่ม multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียง
อ่าก็คือควบคุมในส่วนของเรื่องจอ
อ่า
อ่าอันนี้ที่คือที่เพิ่มมานะฮะจากตัว S
ถ้าตัว S จะเป็น ซี ดี สองอ่าดินเดียวใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นหน้าจอ
อ่า
ดี วี ดี รองรับ Apple CarPlay Android Auto
อ่า
นะเสียบ ยู เอส บี ปั๊บขึ้นจอได้เลยนะครับ
แต่เบาะเบาะสวยนะ
เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ลายใหม่ด้วยเบาะผ้าลายใหม่
อ่าผมว่า ลายใหม่สวยมากเลย
สวยกว่าลายตัวผมอีกอ่ะ
มันออกแนวแบบสปอร์ตนิดนึง
ใช่ครับแล้วได้สปอร์ตหรูๆแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบครันนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้าหมด
อ่าเป็นไฟฟ้าหมดขึ้นลงไฟฟ้า นะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหารถสักคันหนึ่งนะฮะที่ไว้ใช้งานแล้วก็ฟังก์ชันที่คุ้มค่าผมว่าสำหรับเจ้าตัว
คือ
แอล ดี เอ เนี่ย ฟังก์ชันครบ
จบ
กับเงินที่จ่ายครบเลย
คือรุ่นนี้คือจบเลย
จบเลยแต่งทีเดียวนะครับ
ราคารถ หกแสนเก้าหมื่นสามพันบาทถ้าเป็นสีบอลเงินก็เพิ่มอีก
สามพันอ่าหกแสนเก้าหมื่นสามพัน
เจ็ดพัน บาท
เจ็ดพันบาทนะครับผม
นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาบอกโปรโมชั่นคันนี้กันเลยดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวเชิญเลยฮะ
ได้ครับพี่รุธตัวนี้ สำหรับอีซูซุเมโทรงามวานวันนี้พี่รุธมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆ
คันนี้นะครับ Space Cab หนึ่งจุดเก้า L D A นะครับสีขาวนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับล้อแบบนี้สวยๆนะครับโหลดแบบนี้นะครับลืมไปล้อเปลี่ยนลายได้นะ
ล้อ ล้อแบบนี้ เปลี่ยนได้ได้ล้อเลือกลายได้สายยางเลือกได้อ่า
อ่าจะชอบเป็น อ่าเวล นะครับชอบเป็น
ที อีสามเจ็ด
เอ่อที สามสิบเจ็ดนะครับเรามีให้เลือก
อ่า มีให้เลือกเยอะครับ
เยอะแยะมากมายนะครับก็คันนี้เราทำแคมเปญใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท
เท่าไหร่นะพี่
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้า
เอารถคันนี้ไปเลย
เอาคันนี้แบบนี้ไปเลย
ใช่
สนใจนะครับติดต่อได้เลยกับอีซูซุเมโทรงามวงวานนะครับกับคันนี้
นะฮะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสอบถามเราได้นะครับติดขัดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือ
ใช่ครับผม inbox มาเลย ไฟแนนซ์อ่า
เรื่องของคุณสมบัติผู้ซื้อ
อ่า
ถามเราก่อนนะฮะเรามีที่ปรึกษาการขายที่ให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเป็นมืออาชีพแล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็ยังไงวันนี้ฝาก
มาถามเราก่อนมาปรึกษาได้ ใช่ครับผมนะเราพร้อม ใช่
ติดตามนะครับช่อง YouTube อีซูซุเมโทรงามวงศ์วานด้วยนะครับ
ใช่ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วย
ผม อ่า กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะจะพยายามทำออกมาบ่อยๆ
ครับผมนะเรามีเรามีรถเยอะแต่บางทีเราขายรถกันเยอะแล้วไม่มีเวลาทำคลิปมาลงให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะเรายังมีอีกหลายคันที่แต่งหล่อๆแบบนี้
ให้เยอะอ่า ได้ อ่า ได้ ครับ
หรือว่าอยากได้สายแบบออฟโรดเราก็มีนะนะ
ได้ อ่ะก็ สามหมื่นเก้าพัน คันนี้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมกับน้องเอก็ต้องขออนุญาตจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ